จามาชะจิงจามาชะจิงจา
เออ
ฮ่า
เออ
ฮ่าฮ่าโอ้ย
โอ้
สติเสียโอ้โหติด
โอ้อะไรวันนั้นน่ะ อี
ไม่มีอะไรติดโอ้ช้าโอ้ติดอีกเป็นครั้งที่สองใครเห็นหรือเปล่า
ก็ตีกันแหละ ฉลาดนะ
จ้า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 โอ้
ครับ โอ้ยโอ้ยมาแทงทำไมวะเนี่ย
อ้าว ไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยว
ตอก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 
แม่จริงๆโอ้ยมันไม่เบานะพี่ชายฝากไว้หน่อยเถอะ
เห็นได้ ตอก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 ทำบุญทำทาน
เสร็จธุระแล้ว
ทำบุญทำทาน ทำบุญทำทาน
ขอบใจมากนะอ่ะนี่ ครับ ให้เงินเจ้านะ
จะขอบใจขอบใจจะขอบใจฮะฮะ
เอ๊ เฮ้ย ข้าให้เงินเจ้าตั้งเยอะน่าจะขอบใจน่าจะพอใจ ไงไม่รู้สึกรู้สานี่พี่ชายพี่ขอทานใครเจ้าเฝ้าดูไอ้นี่ไว้แป๊บเดียวให้เงินเจ้าต้องเยอะน่าจะพอใจน่าจะดีใจนะหัวเราะหน่อยดิฮะท่านมาขอเงินนะ